สวัสดีครับ วันนี้ เราก็ได้เลิกมา เปิดศักราชการคุมทีมนะ คุมทีม masterleague เป็นซีรีส์ EP แรก ก็มาลุ้นกันครับ มาครับ ใช้สโมสรนี่ครับ นักเตะจากสโมสร มาลุ้นกันครับว่าผมจะคุมทีมอะไร ซึ่ง ผมเลือกแล้วนะ ใน TikTok ที่ผมสอบถามไปว่า จะคุมทีมอะไรนี่ บุรีรัมย์มาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ บุรีรัมย์นี่มาเป็นอันดับหนึ่งเลย เยอะที่สุด แล้วก็มีเมืองทอง มีชลบุรี ชลบุรีก็น่าสนนะครับ ชลบุรี มีน้องๆพิมพ์มาว่า ให้กลับมายิ่งใหญ่ มีดาวรุ่งเยอะก็น่าสนใจเลยครับชลบุรี เพราะว่าก็ล้างจากความสำเร็จมานาน แล้วก็มี BG ปทุม BG ปทุมนี่ผมคิดว่า นักเตะเขาค่อนข้างที่จะ เก่ง ครบเครื่องแล้วนะครับ ผมก็เลย ยังไม่ค่อยสนใจนะครับ ผมอยาก ทำทีมขึ้นมาเองครับ ซึ่งผมเลือกแล้วว่าผมจะคุม อะไรดี คุมเมืองทองนะ ผมจะเลือกคุม เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็กราบขออภัยแฟน มาริโอยูรอฟกี้ด้วยนะ ผมขอมาคุมแทน <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็แค่เป็นซีรีส์ในเกมดูเพื่อความ สนุกนะอย่าซีเรียสอย่าดราม่ากันนะครับ ก็ สำหรับ patch ก็เลือกเลยครับสำหรับ patch นี้ ก็อัปเดตนักเตะล่าสุดเลยนะ นี่ครับมีรับลังนิดด้วย ซึ่งผมก็จะใช้ตัวผมนะ นี่ผม เอาหน้ามาใส่จูเลียนนาเจลมันนะ <laughs> เปลี่ยนชื่อก่อนครับ สัญชาติไทย แต่งกายผมจะเลือกเป็นเสื้อเชิ้ตนะ ค่อนข้างที่จะเท่ผมชอบเป็นการส่วนตัว ลุยกันครับ หน้าต่างตรงนี้ ความคึกคักในการซื้อขายอ่ะ ซึ่งผมไม่อยากให้ตลาดมันคึกคักมากเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะซื้อขายกันเฟ้อเกินครับ ผมเอา ค่อนข้างต่ำนะ และความยากในการซื้อขายผมเอาค่อนข้างยาก งบประมาณปกติเลยครับ หน้าต่างเล็กแรกผมขอปิดนะ เพราะว่า ในตลาดในแพทปัจจุบันนี้เป็นตลาดล่าสุดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวกันในตลาดหน้ากันนะ ก็ระดับการแข่งขันผมขอเป็นระดับสูงสุดนะ เพราะว่าผมเคยเล่นระดับซูเปอร์สตาร์ตำนานแล้วมันเล่น มันตึงเกินนะ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่ง ผมจะเอาแค่ พอประมาณ เอาแค่พอสนุกนะ ผมขอเป็นระดับสูงสุดนะครับ ขออภัย คนที่เล่นเก่งๆด้วยนะ เวลาผมเอาประมาณสัก 7 นาทีพอครับ หน่วยสกุลเงิน ผมเอาเป็นยูโร ถ้าเยนมันจะเยอะไปครับ มันจะเฟ้อไป มันจะขึ้นเยอะไป มาตกลงเลยครับ เป็นโปรเจกต์ที่ผมคิดจะทำมานานมาก เริ่มขึ้นแล้ว มาครับ เข้ามาแล้วครับ ในสโมสร ก็มี นักเตะมาต้อนรับครับ กับประธานสโมสรมาต้อนรับเรา จับมือจับมือครับ ครับผมขอเป็นตัวจริงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เยนี่ครับมานั่งจิบกาแฟคุยกับ ลูกทีม โค้ชคนใหม่ของพวกเขาจะพา กิเลนพยองกลับมาได้หรือไม่ครับมาดูกันครับผมตั้งใจทำมากครับนี่ครับกรวิทย์สาก็เดินมาจับมือของผม มาครับ ก็มาที่สนามซ้อมของเมืองทองนะมาคุยกันว่า แผนงานของเราเป็นยังไงจะดันดาวรุ่งหรือ จะเป็นเจ้าบุญทุ่มนะ ก็มาดูวัตถุประสงค์ และตั้งเป้าหมายนะ ก็ดูบอร์ดของเราครับว่าเขาจะเอาเป้าหมายยังไงต้องการหารือเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของฤดูกาลนี้ อ๋อถ้าเราต้องการจะตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นในฤดูกาลหน้าเราต้องจบอย่างน้อย top six นะ สโมสรของเราตั้งเป้าหมายไว้ที่ top six นะครับ top six ก็คืออันดับ 6 เนี่ยแหละ ผมมองว่าเห็นด้วยนะเพราะว่าถ้าเรา จะเป็นแชมป์นี่เป็นชนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเราตั้งความหวังไว้สูงเกินไปซึ่งทีมเราก็ห่างความสำเร็จมานานเราตั้งประมาณนี้ไว้ก่อนก็ดีนะผมเห็นด้วยประมาณนี้ครับ ผมเห็นด้วยกับการคว้าตำแหน่ง top six ในลีกควรเป็นจุดสนใจหลักของเรานะ แนวทางไปทางเดียวกันแล้วครับ ตอนนี้ก็คุยกันง่ายแล้ว มาพบกับสื่อมวลชนนะครับครั้งแรกในการคุมทีมของเราเลย ดูครับเราจะโดนสื่อกดดันขนาดไหน ขอแสดงความยินดีกับการได้รับ ตำแหน่งแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมบอกเราหน่อยว่ารู้สึกอย่างไรที่ได้เป็นผู้จัดการทีมสโมสรที่โด่งดังแห่งนี้ เราเอายังไงดี เราเอาเป็นผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังดีกว่าครับ ผมซาบซึ้งอย่างมากที่ทุกคนให้โอกาสผมในครั้งนี้รวมถึงประธานสโมสรและพนักงานทุกคน ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้ทุกคนผิดหวัง ออกตัวค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ <laughs> ก็ ผมมั่นใจนะว่าจะพาเมืองทองกลับมา พังงาดได้ สไตล์แบบไหนที่คุณต้องการเล่นในฤดูกาลนี้ ผมต้องการให้นักเตะแต่ละคนเล่นอย่างดุดันครับ ผมชอบในสไตล์ดุดัน pressing นักเตะทุกคนต้องถวายหัวเล่นเพื่อชัยชนะ ว้าว ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะ การแถลงการของโค้ชคนใหม่ของเมืองทอง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแผนก่อนนะครับว่า ในทีมมันมีกี่ทีมอะไรยังไงอ่ะมาเริ่มกันครับ โครงสร้างของลีกนี่จะเป็นลีกของ แพทนี้เขาจะแก้ไขมาจากลีกบราซิลนะ ถ้าเขาจะไม่แก้ไขนี่ มันจะไม่สามารถมีการเลื่อนชั้นตกชั้นได้ ซึ่งพอแก้ไขมาแล้วอ่ะ รายการช้าง FA ครับก็จะมาแข่งก่อนลีก แข่งจนจบจนได้แชมป์ครับเป็นรอบน็อกเอาท์ ซึ่งก็ผมก็ขออธิบายไว้ก่อนเลย นะตรงนี้ เราก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะ เราก็ดูเพื่อความบันเทิง เดี๋ยวมาดูทีมกันนะครับ ทีมจะมี 20 ทีมนะ ปกติไทยลีกก็จะมี16 ทีมนะครับ 16 ทีม แต่แพทนี้ เขาใส่มา 20 ทีม เพราะว่าเป็นโครงสร้างลีกของลีกบราซิลเพื่อที่จะเลื่อนชั้นตกชั้นได้ ซึ่งทีมที่เพิ่มมานี่ก็จะเป็น บุรีรัมย์ยูไนเต็ด B เนี่ยครับ แล้วก็มีเป็นทีม B ของทีมใหญ่อะทูแบงคอก B การท่าเรือ B ชลบุรี B มี 4 ทีมนะ เราก็อย่าไปซีเรียสนะ ถ้าผมเจอทีมพวกนี้ผมก็ขออนุญาตกดข้ามไปเลยนะ ไม่แข่ง ซึ่งแอดก็ใส่มา มันเป็นทีมที่ไม่เก่งนะครับ ความสามารถ ไม่เยอะ ซึ่งฤดูกาลเดียวทีมพวกนี้ก็จะตกชั้นไปเลย ก็ทีมพวกนี้ก็จะขึ้นมาแทนครับ เนี่ยครับไทยลีก2 มา ต่อไปเราก็ มาดูนักเตะของเรานะ ว่า จะจัดทีม ยังไงดี ผม ไม่ค่อยมีความรู้ในของเมืองทองเลยนะว่า เราจะจัดยังไง นักเตะผมไม่ค่อยรู้นักเตะของเมืองทองเท่าไหร่นะ ประตูผมขอใช้เป็นสมพรยศไปก่อนนะ กองหลังเป็นลูคัสโรชาเนาะ stat ก็โอเคเลย กองหลังอีกคนบอลินี่กับชาติชายผมใช้ใครดี ชาติชายก่อนเนาะ แบ็คขวา นี่ครับ สุพรนะ สุพร63เลย ส่วนแบ็คซ้ายผมจะใช้เป็น แบ็คซ้ายมีคนเดียวเหรอ วัฒนาการนะ ไม่เป็นไรครับ59อาจจะเล่นดีก็ได้ ตรงนี้ผมขอใช้เป็น วีระเทพไปก่อนยืนไปเลย พิชา ธีรพลเยาะเย้ย เป็นใครดีนะสรวิทย์ไหมสรวิทย์พานทองหรือเมียซาเยฟเมียซาเยฟดีครับรออะไร ปีกขวาวิลเลียนป๊อปหน้าเป้า ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่อธิคุณแล้วแหละ หน้าเป้าเรามีใครอะปรเมศอาจวิไลเหรอตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวใหม่นะแต่ผมไม่รู้จักชื่อ หน้าไม่เหมือนผมก็ยังครับ ขอใช้เป็น ปรเมศเนาะปรเมศอาจวิไลนะกรวิทย์ทสาก็ยืนได้นะ หรือเอาเป็นกรวิทย์ยืนดีกว่า ปีกซ้ายเป็น ใครดี ธีรพลเนาะ พิชาก็ยืนได้นะแต่ประมาณนี้ก่อนไหม ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะเซตหลักของผมก็จะเอาประมาณนี้แผนนี้เลย แผนนี้เลย เดี๋ยวเรามา ดูการขณะครองบอลสวนกลับเร็วเน้นครองบอลเอาสวนกลับเร็วครับบอลสั้นด้านกว้างพลิกแพงรักษาระดับเอาพลิกแพงครับ การสนับสนุนก็ประมาณนี้ ขณะเสียบอลแล้ว กดดันแดนหน้า หรือตั้งรับเราเอาตั้งรับทั้งหมดดีกว่านะแล้วก็คุมพื้นที่เราเอาด้านกว้างแข็งแรงดุดัน โอ้สูงไปครับนี่ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ครับนี่ครับเป้าหมายของทีมก็จะเขาก็บอกมาในข้อความครับ เราได้ตรวจสอบเป้าหมายในฤดูกาลนี้ คุณกับทีมงานและประธานที่ตั้งไว้แล้วไม่มีปัญหาใดๆจากมุมมองธุรกิจผมแน่ใจว่าสิ่งนี้ จะมีผลกระทบในเชิง บวกต่อสโมสรเราจำเป็นต้อง พูดคุยกับผู้สนับสนุนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายก็เราก็มีเป้าหมายตรงกับประธานสโมสรนะครับ แมตช์แรกก็จะเป็น ศึกช้าง FA ครับนะตามที่ผมได้บอกก่อนแพทนี้ก็จะเป็นช้าง FA เตะก่อนนะถ้าเป็น VPAT เขาก็จะเตะตามไทยลีกเลย แต่ VPAT เขาจะไม่มีเลื่อนชั้นตกชั้น พูดตรงๆก็มันจะไม่ได้อรรถรสนะ <laughs> ความคิดของผม แล้วก็ต่อไปครับ มาลุ้นกันครับว่าเราจะเจอทีมอะไร แมตช์แรกโอ้โหเจอระยอง FC นะทีมจากไทยลีก2รายการช้าง FA ครับ2020 โอ้เจอระยองนะ ผมก็ไม่รู้นะว่า ระยองนี่ก็ ผมเคยเล่นนอกรอบมาแล้วนะ ไอการเจอทีมจากไทยลีก2เนี่ย โคตรยากครับแม่งโคตรยากครับชนะยากมาเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งค่าทั่วไปก่อนนะ ประมาณนี้7นาที เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย ชุดแข่งก็นี่นะ ดูทีมเยือนโอ้ทีมเยือนเขาเหมือนทีมเหย้าเรา สนามก็เล่นที่บ้านเราครับทันเดอร์โดมสวยงามอยู่แล้วสนามของเรา แผนการเล่นนะเดี๋ยวมาดู แผนการเล่นกันนะ เราก็จะใช้แผนที่เราวางไว้เลยนะเราจะเอา บอลลินี่มาเตรียมพร้อมไว้ครับ กองหน้าเราไม่มีเลยเราก็ต้องเอาเนี่ยครับ ตัวใหม่อานีเย่เหรอผมก็ไม่แน่ใจนะ โอลิเวอร์แกลมเบิร์กนี่ก็ตัวใหม่ ก็มาเตรียม พร้อมไว้ครับเตรียมไว้ ตัวหลักผมก็จะใช้ประมาณนี้นะก็มาดูครับว่าใครจะเล่นดีไม่ดี ระยองเขาก็โอ้ stat ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ระยอง FC มาครับ แมตช์แรกของผมนะในการคุมทีมเมืองทองยูไนเต็ดมาดูกันครับว่าเรา จะพาเมืองทองไปถึงแชมป์ช้าง FA ครับหรือไม่ครับมาดูกันครับ Let's go เกมเริ่มขึ้นแล้วครับแมตช์แรกของเรา วิลเลียนป๊อป สุพร ชาติชาย ค่อยๆเซตเกมครับดูก่อนว่าเขาจะมาแนวไหนอุ้ยจ่ายพลาดปล่อยครับ เตะมุม เฮ้ย ตุมาวิลเลียนป๊อป วิลเลียนป๊อป โอ้โห เขามาแผน เข้าที 2-3 คนเลยนะ นี่ครับโดนทำฟาวได้ฟาวนะจังหวะนี้ เลาะมาครับฝั่งขวาไหลมาช่องนี้สุพร ตัดเข้าในวิลเลียนป๊อปวิลเลียนป๊อปหลอกหนึ่งจังหวะเข้าซ้ายยิงปัดได้โอ้โห ไม่มีตัวซ้ำนะจังหวะนี้ วัฒนาการ ธีรพล ลองหนึ่งจังหวะไหลมาวัฒนาการเข้าซ้ายยอดมากรวิทย์ ไม่ได้อีกวิลเลียนป๊อปจิ้มออกอีกครับ เริ่มมาได้น่ากลัวเลยนะสำหรับ ทีมของเราครับกรวิทย์ทสาครับไม่เข้าครับจังหวะนี้ คนดูวันนี้ก็ยังไม่เต็มสนามนะ เปิดมาวันนี้ดักได้กรวิทย์โยนไปครับ โดนดักได้ เพสครับทีมเราต้องเพรส เขาโยนไป ดัก เปิดมาเรามีชาติชายเอ้า ต้องระวังเลยนะ เข้ามาแล้วครับฝั่งซ้ายโยนไปโลชาดักได้ ลงมาช่วยหน่อย ยังครับยังไม่พ้นนะ ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะ วีระเทพสวยครับจังหวะนี้ ไหลมาวิลเลียนป๊อปเอาบอลได้โยกหนีไป โยกโอ้โหโยกจนเสียบอล ต้องเอาคืนวิลเลียนป๊อปโอ้โหแล้วโยนมาแม่นด้วย แม่นด้วย ดีครับออก เกือบแล้วไงครับ สมพรยศให้ไปชาติชายมาเมียซาเยฟ วิลเลียนป๊อป วิลเลียนป๊อป วิลเลียนป๊อปจี้เข้าในตัดเข้าใน โอ้โห เขาเบียดแซงเฉยเลยชาติชายดักได้ สุพรพาไปเข้ามาตรงกลางเมซาเยฟไหลมาวิลเลียนป๊อปวิลเลียนป๊อปโยกหนีสวยแล้วมาแล้วครับ คืนสุพร ยังทัน โยกหนีหนึ่งที ตัดมาวิลเลียนป๊อปป๊อปโยนกรวิทย์ตัวเล็กนะ ถ้าเป็นอดิศักดิ์อยู่นี่ก็มีโอกาสเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราหาใหม่ได้ครับไม่งั้นก็ต้องดูกรวิทย์ สุพร โยกอยู่เมสเยฟไหลสุพรแตะหนีสวยครับโยนไปกรวิทย์โอ้โหเรียบร้อยครับ1-0โอ้โหกรวิทย์บอกว่าคุณดูถูกผมเกินไปนะ ผมเห็นผมตัวเล็กอย่างนี้ผมก็มงได้ครับมงโชว์ซะเลยครับกรวิทย์ทะสาครับ นำแล้วครับเมืองทองโอ้โหเล่นนี่เหมือนได้ยินเลยนะ โอ้โหบอกว่าจะหากองหน้าร่างโยงๆมาหม่งครับกรวิทย์บอก ผมก็หม่งได้ครับนี่แตะหนีสวยมากแล้วยกหม่งครับเรียบร้อยนะนำแล้วครับ นำแล้ว1-0เปิดมาติดชาติชายมงดัก อนุชาไม่ผ่านวีระเทพให้ไปกรวิทย์เห็นเพื่อนติดนะ จะยกไปให้ไหม ไม่ได้ครับตรงนี้โต้กลับของระยอง เมสเยฟต้องมาช่วย ข้ามฟากครับ สุพร วิลเลียนป๊อปมีตรงกลางขอเมซาเยฟวิลเลียนป๊อปให้แล้วไปโอ้โห ไม่ฟาวนะโอ้โหไม่ฟาวครับแล้วไหลมาจังหวะนี้ ชาติชายช่วยได้ สมพรยศ เปิดยาวแม่นๆโดนจิ้มอีก วันนี้ อดิศักดิ์ บังอยู่อดิศักดิ์ศรีกำปัง ให้ไปตรงกลางครับ โอ้โหให้มาได้ ดักได้วิลเลียมป๊อปโต้กลับดีครับโต้กลับเมซาเยฟ วิลเลียมป๊อป ไปดิครับไปครับฝั่งขวาจี้ครับ วิลเลียมป๊อปจี้ ไม่ให้ยิงโอ้โหยิงเองเลยวิลเลียนป๊อปเกือบได้ 2-0 นะแต่ก็ น่าเสียดายครับไม่เป็นไรนะ ครึ่งแรกนำไปครับ1-0มาดูเกมครึ่งหลังกันต่อครับ โยนขึ้นมาโอ้โห โยนมากองหลังเหมือนเรายืนสูงนะ ล้ำหน้าครับโอ้ยผมคิดว่า หลุดแล้วนะโอ้นิดเดียวนะ หลังเรายืนสูงนะ สาดไปก่อนครับจังหวะนี้ สุพรยศเปิดไปกรวิทย์หน้าเป้าเลยครับวันนี้มีพิชา บอลข้ามหัวมาโอ้โต้กลับแล้วไม่มีคนเลยครับชาติชายต้องดึงครับโอ้โห ดึงอย่างนี้ก็รับเหลืองไปครับชาติชายแสงดาวก็ตัวสุดท้ายแล้วนะไม่ดึงก็มีโอกาสหลุดเลยครับ แล้วบอล ช้าง FA นี่ แพ้ตกรอบทันทีนะเนี่ยเขาพลิกแล้วไปได้เลยนะแต่ ขอดึงไว้ดีกว่าครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ เป็นฟรีคิกของระยอง เปิดมาจังหวะนี้วีระเทพดักได้กรวิทย์ โตกลับครับ counter attack พิชายกมือขอแล้วซ้ายมี ธีรพลไม่ทันโอ้โห ส่งคืนประตูไปเลยเราโยนมา มง ชาติชายโอ้วันนี้ชาติชายเล่นดีนะ ถึงจะโดนเหลืองไปนี้ก็ มีบทบาทในการตัดเกมเยอะมาก ก็ให้ยังไม่ดีนะ จังหวะนี้ เกมแรกครับเล่นไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็ stat ความเข้าใจเกมของเกมเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นครับของเกม PES 2021 พิชา วัฒนากร เรานำอยู่ครับเราไม่จำเป็นต้องรีบโอ้โหเกือบใจพลาดวีรเทพแก้ได้ลูคัสโรชา ชาชาย วีรเทพ ห้องเครื่องเลยครับพิชา ให้ไปกรวิทย์มีเพื่อนยกมือขอเมซาเยฟ ไม่หลุดนะ ชาติชายดักได้อีกแล้วครับโอ้โห อาจจะต้องเป็นกองหลังตัวหลักของเราแล้วชาติชายธีรพลเบิ้ลมาพิชายกไปกรวิทย์ ไม่โดนโอ้โหจังหวะนี้ กรวิทย์สานะ โอ้โหจะยิงไม่โดนนะจังหวะนี้มันลึกเข้ามือผู้รักษาประตูนะ โต้กลับของระยองวีระเทพดักได้ไหมวีระเทพ มาถึง โอ้ยเวแล้วครับชาติชายบอกได้ จับโอ้ย ชาติชายครับ ช่วยไว้อีกแล้วนะโอ้โห ผมต้องให้เป็นกองหลังตัวหลักแล้วครับสำหรับชาติชายอีก โรดิเกสโยนไปมีลูคัสโลชาไม่ต้องห่วงครับลูกอากาศ พิชา เลียนป๊อป เข้ามาบ้างครับ อุ๊ยยกมือมายิงติดเซฟอุ้ยเคลียร์ เอ้ยยังไม่ออกอุ้ยโอ้โหไม่ออกด้วยจังหวะนี้เมซาเยฟว่าไงเมซาเยฟชนเลย เคลียร์ก่อนนะโอ้โห เมียซาเยฟ ไหล โอ้โห โตกลับครับพิชา มาแล้วธีรพล ไม่ได้นะมันยังขาดขาดเกินเกินนะครับเกมแรก ชาติชาย วีระเทพพิชา ครับ ไม่รีบครับคืนก่อนลูคัสโซโลชา จบเกมไปแล้วครับก็ เรา ทำได้นะ ชนะระยอง FC ไปได้1-0ครับประตูชัยจากกรวิทย์ทสานะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าเราจะเจอใครทีมต่อไปนี่ครับชาติชาย โอ้นี่ช่วยไว้หลายจังหวะเลยนะครับชาติชาย มาดูผลการแข่งขันของคู่อื่นๆกันบ้างนะก็เนี่ยครับ ดูครับทีมใหญ่โอ้โหบุรีรัมย์ 3-0 โปลิศเทโรแพ้เมืองกาญนะโอ้โหต่อเวลา แพ้ในช่วงต่อเวลาเลยครับ ส่วนท่าเรือก็ชนะครับ ราชบุรีก็ชนะอ๋อทีมไทยลีกก็ส่วนใหญ่ที่เก็บใช้ได้นะ หนองบัวพิชยะแพ้จุดโทษนครปฐมนะ ก็ชลบุรีก็เก็บชัยประจวบเก็บชัย BG ปทุมโอ้โหมาตามนัดครับสุพรรณตกรอบนะ เชียงใหม่ตกรอบ ทูแบงคอกก็มาโอ้โหมีโอกาสเจอทีมใหญ่ๆเลยนะมาลุ้นกันครับ เราเจอใครเอ่ยเราเจอชลบุรีนะโอ้โห ถือว่าเป็นอดีตทีมใหญ่ทั้งคู่ครับ โอ้มันแน่นอนครับเกมนี้ มันแน่นอนครับ เจอกับชลบุรีครับโอ้โหถือว่าเรียกว่าเป็นเอลกาซิโก้ได้เลยนะครับในการเจอชลบุรีนี่โอ้แล้วเจอชลบุรีเลยนะ ก็ คลิปแรกผมขอ ปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ EP แรก ประมาณนี้นะ ผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยไว้ด้วย โอ้โห รอบ2นี่เรามาเจอชลบุรีนี่ อันนี้เรายังดีที่ได้เล่นที่บ้านของเรานะ อัน น่ากลัวเลยครับ เจอชลบุรีนี่ คลิปนี้ประเดิมด้วยการเก็บชัยชนะระยอง FC ไปได้ คลิปหน้า เดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ชลบุรี FC ช้าง FA ครับ ใครจะได้ไปต่อ มาลุ้นกันใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ ผมขอจบไว้แค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมก็ขอ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วย กดกระดิ่งให้แจ้งเตือน คลิปต่อไป EP ต่อไปลง น้องๆก็จะได้รู้ว่าพี่ลงคลิปแล้ว ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ แค่นี้นะครับผม รอชม EP ต่อไปได้เลยชลบุรี FC เดี๋ยวเจอกัน